ภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า จังอี คำเตือน หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่นะครับ หากใครไม่อยากโดนสปอยสามารถกดข้ามไปได้เลยครับ ในโลกอนาคตอันไกลโพ้น โลกกลายเป็นสถานที่รกร้างไม่สามารถอาศัยอยู่ได้อีกต่อไป เนื่องจากสภาวะโลกร้อนฉับพลัน ส่งผลให้มนุษย์ต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในอวกาศ หลังจากสร้างเชลเตอร์ที่อยู่ระหว่างวงโคจรและดวงจันทร์ได้สำเร็จ มนุษย์ก็เริ่มทยอยไปปักหลักในเชลเตอร์ แปดสิบ แห่ง ตลอดช่วงเวลาหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา พอเริ่มลงหลักปักฐานได้ เชลเตอร์ที่ แปดสิบสอง และ สิบสาม ก็ประกาศตัวเป็นสาธารณรัฐอาเดรียน และมันเริ่มโจมตีดาวโลกและเชลเตอร์อื่นๆ โดยไม่เลือกหน้า สงครามที่ยาวนานหลายทศวรรษระหว่างกองกำลังพันธมิตรและอาเดรียนจึงเริ่มต้นขึ้น มนุษย์ที่หลงเหลืออยู่บนโลกเลยต้องคอยผลิตยุทโธปกรณ์ และใช้ชีวิตเฉกเช่นฟันเฟือง ให้กับเครื่องจักรสงคราม ยุนจองอี ทหารรับจ้างมากความสามารถของกองกำลังพันธมิตรได้นำทีมของตัวเองประสบความสำเร็จในภารกิจมานับครั้งไม่ถ้วน เพื่อต่อต้านสาธารณรัฐอาเดรียน และเธอก็มีลูกสาวตัวน้อยที่ชื่อว่ายุนซอยอน ซึ่งป่วยเป็นโรคเนื้องอกในปอด ในวันที่ซอยอนเข้ารับการผ่าตัดจองอีต้องไปทำภารกิจสุดท้ายเพื่อหยุดสงครามอันยาวนานนี้ แต่เธอกลับทำภารกิจล้มเหลว และจบลงด้วยอาการโคม่า แม่ของเธอจึงได้รับข้อเสนอจากโคนอยสถาบันพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ ว่าจะโคลนสมองของจองอี โดยสัญญาว่าพวกเขาจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง รวมไปถึงการศึกษาและค่าครองชีพของลูกสาว สามสิบห้า ปีต่อมา โครนอยได้ทำการโคลนสมองของจองอี เพื่อพัฒนาระบบ เอ ไอ ที่มีรหัสว่าจองอี นำโดยดอกเตอร์ซอยอน ซึ่งเป็นลูกสาวของจองอีนั่นเอง เธอเป็นหัวหน้าทีมของโครงการวิจัยจองอี โดยมีจุดประสงค์เพื่อทำให้ทุกคนจดจำแม่ของเธอในฐานะฮีโร่มากกว่าความล้มเหลวในประวัติศาสตร์ หุ่นยนต์จองอีซึ่งถูกทดสอบในสถานการณ์จำลองที่โคนอยสร้างขึ้นมา แต่ก็ดูเหมือนว่าจองอีตัวที่ สิบเจ็ด จะทำภารกิจล้มเหลว ไม่ต่างจากตัวที่ผ่านๆมา หลังจากนั้นนักวิจัยได้ทำการคัดลอกข้อมูลสมองของหุ่นยนต์เพื่อนำไปวิเคราะห์และทำทุกวิถีทางเพื่อให้หุ่นยนต์ผ่านการจำลอง แต่หุ่นยนต์จองอีก็ล้มเหลวในภารกิจสุดท้ายทุกครั้ง ทำให้โครงการไม่สามารถก้าวหน้า หลังจากความล้มเหลวครั้งที่ สิบเจ็ด ซอยอนก็ได้รับข่าวร้าย เนื่องจากมะเร็งที่เป็นในวัยเด็กได้ขยายตัวขึ้นอีกครั้ง ทำให้เธอเหลือเวลาที่จะใช้ชีวิตอีกเพียงแค่ สาม เดือนเท่านั้น นั่นจึงทำให้เจ้าหน้าที่ยื่นข้อเสนอการต่อชีวิตแผน C กับแผน D ให้ โดยแผน C เธอจะได้โคลนสมองเพื่อที่จะย้ายไปร่างใหม่ และถูกขายให้กับรัฐบาล ส่วนแผน D ก็จะถูกโคลนสมองแล้วกลายเป็นสมบัติของโครนอย โดยโครนอยมีสิทธิ์ที่จะสามารถทำอะไรกับเธอก็ได้ ซึ่งแผน D นี้แม่ของเธอเองก็ใช้บริการเหมือนกัน เพราะไม่มีค่าใช้จ่ายแถมยังได้สิทธิประโยชน์อื่นๆที่ครอบคลุมไปถึงครอบครัวด้วย ส่วนแผน A กับแผน B มีไว้สำหรับคนที่มีอำนาจทางการเงินเท่านั้น หลังจากที่ซอยอนได้ฟัง เธอก็ยังไม่ตัดสินใจ เพราะมันไม่มีแผนการไหนเลยที่ดีสำหรับตัวเธอ หลังจากได้รับข่าวร้าย เธอก็กลับมาเริ่มทดสอบจองอีตัวที่ สิบแปด ต่อ ซึ่งในการทดสอบครั้งนี้ ซางฮุนหัวหน้าใหญ่ของโครงการจองอีก็เริ่มกระตุ้นจองอี โดยการทำให้เธอบาดเจ็บก่อนการทดสอบ เนื่องจากการทดสอบแบบเดิมๆที่ผ่านมา มันไม่มีความคืบหน้าเลย และในครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่ามันจะได้ผล เมื่อจองอีต้องเผชิญหน้ากับความตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เธอก็เลยหลั่งสารในสมองชนิดใหม่ออกมา ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าสารชนิดนี้มันคืออะไร แต่พวกเขาก็เชื่อว่ามันคือสิ่งที่จะทำให้จองอีผ่านการทดสอบ แต่ทว่าผลสุดท้ายครั้งนี้มันก็ล้มเหลวเหมือนเดิม ในตอนนั้น ซอยอนได้แต่มองดูร่างโคลนของแม่ถูกฆ่าเป็นสิบสิบรอบอย่างเจ็บปวด หลังจากการล้มเหลวครั้งที่ สิบแปด ซอยอนกับซางฮุนก็ถูกเรียกให้เข้าพบผู้บริหารใหญ่ของโครนอย ซึ่งทันทีที่เข้ามาในห้องผู้บริหาร ซอยอนก็ได้พบกับความจริงที่น่าตกใจว่าซางฮุนที่ทำงานร่วมกับเธอมาเป็นสิบปี แท้จริงแล้วเป็นหุ่นยนต์ที่ผู้บริหารสร้างขึ้นมา และเขาก็ตั้งใจว่าจะกำจัดซันฮอยอนหลังจากยกเลิกโครงการของจองอีด้วย เนื่องจากไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาระบบ เอ ไอ อีกต่อไป เพราะสาธารณรัฐเอเดรียน และกองกำลังพันธมิตรกำลังเข้าสู่สนธิสัญญาสงบศึก และบริษัทได้ตัดสินใจว่าจะมุ่งเน้นสร้าง เอ ไอ ให้บริการในครัวเรือนมากกว่า โดยการยกเลิกโครงการจองอีแล้วเปลี่ยนจองอีให้เป็นหุ่นยนต์แม่บ้าน ถึงแม้ซอยอนแต่อยากคัดค้านแนวคิดนั้นมากแค่ไหน แต่เธอก็ทำไม่ได้ เพราะตามสัญญาของแผนดีแม่ของเธอเป็นสมบัติของโคนอย และนั่นก็หมายความว่าเขาจะทำอะไรกับแม่ของเธอก็ได้ หลังจากนั้นซางฮุนกับซอยอนก็กลับมาทดสอบช่างอีกครั้ง โดยหวังว่าครั้งนี้มันจะได้ผล เนื่องจากแรงกดดันทำให้ซอยอนนั้นกระตุ้นจองอีมากขึ้น โดยการตัดแขนในขณะที่เธอยังมีสติ จนสารแห่งความเจ็บปวดได้หลั่งไหลไปทั่วสมองของเธอ แม้จะปวดเจียนตายแต่จองอีก็ไม่สามารถหลั่งสารสีเหลืองนั้นออกมา นั่นก็เลยทำให้ซางฮุนเข้าไปยิงเธอซ้ำๆ เพื่อเพิ่มความเจ็บปวดให้กับเธอ แต่ซอยอนที่ไม่สามารถทนเห็นแม่ของตัวเองถูกทรมานให้เจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เธอก็เลยหยุดการทำงานของจองอีเอาไว้ เพราะที่ผ่านมาทุกการทดสอบเธอทนดูแม่ทรมานมามากพอแล้ว ซึ่งนั่นก็ทำให้ซางฮุนไม่พอใจจนเกือบที่จะฆ่าเธอ หลังจากซางฮุนออกไป ซอยอนก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเก็บข้อมูลทั้งหมดส่งมาให้เธอ เพราะตอนนี้โปรเจกต์ถูกยุบแล้ว และระหว่างที่ซอยอนกำลังตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังของจองอี เธอก็พบว่าข้อมูลทั้งหมดถูกคัดลอกออกไป และทันทีที่เธอไปหาเจ้าหน้าที่คนหนึ่งในทีมเธอก็พบว่าร่างโคลนของจองอีถูกนำมาเป็นสินค้าระบายความใคร่ของมนุษย์ ซอยอนที่เห็นรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นจนเผลอทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่คนนั้น ซึ่งเขาก็ได้เตือนสติเธอว่าจองอีเป็นสมบัติของโครนอย และตอนนี้โครนอยก็สร้างเธอให้กลายมาเป็นหุ่นยนต์แม่บ้าน เพื่อที่จะส่งขายในตลาด นั่นก็เลยทำให้ซอยอนได้สติ แล้วกลับไปยังห้องทดสอบของจองอีอีกครั้ง เพราะเธอไม่อยากให้แม่ตัวเองกลายมาเป็นหุ่นยนต์แม่บ้าน ทั้งๆที่แม่ของเธอเป็นฮีโร่ ในระหว่างที่เธอคิดไม่ตกซางฮุนก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เนื่องจากเขาเองก็ไม่อยากให้โปรเจกต์นี้ถูกยุบ เขาบอกกับซอยอนว่าสำนักงานใหญ่ให้ทดสอบจองอีพรุ่งนี้เป็นครั้งสุดท้าย นั่นก็เลยทำให้ซอยอนลดสารแห่งความเจ็บปวดในสมองของจองอีเพื่อที่จะปิดระบบให้ตายไปอย่างสงบ แต่ทันทีที่เธอบอกกับจองอีว่าคุณกำลังจะตาย จองอีก็ได้หลั่งสารสีเหลืองออกมาก่อนจะขอร้องให้ซอยองหาคำตอบให้เธอเรื่องหนึ่งเพราะดูเหมือนว่าที่เธอทำภารกิจสุดท้ายไม่สำเร็จเนื่องจากว่าตัวเธอนั้นยังมีเรื่องค้างคาใจทำให้เธอต้องเป็นกังวลซึ่งนั่นก็คือผลการผ่าตัดของลูกสาว พอซอยอนได้ยินแบบนั้นเธอถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เพราะต่อให้อยู่ในสนามรบหรือกำลังเผชิญหน้ากับความตายแม่ก็ยังนึกเป็นห่วงเธอเสมอและมันก็ยิ่งทำให้เธอรู้สึกผิดที่ตัวเองเป็นต้นเหตุทำให้แม่ทำภารกิจล้มเหลวพอซอยอนบอกจองอีว่าการผ่าตัดเป็นไปได้ดีจองอีก็แสดงให้เห็นว่าตอนนี้เธอสบายใจขึ้นและไม่มีเรื่องไหนที่ค้างคาใจอีกต่อให้เธอต้องตายแค่รู้ว่าลูกสาวยังปลอดภัยเธอก็พร้อมที่จะตายอย่างสงบ หลังจากนั้นจองอีก็เล่าให้ซอยอนฟังว่าก่อนทำภารกิจสุดท้ายลูกสาวของเธอเอาพวงกุญแจตุ๊กตานำโชคมาให้แต่เธอก็ดันทำมันหายในสนามรบนั่นเป็นสิ่งที่เธอเสียใจมากที่สุดเพราะไม่สามารถรักษาสัญญาของลูกสาวเอาไว้ได้พอพูดถึงตรงนี้ซอยอนถึงกับต้องปิดระบบของจองอีเพราะเธอจะเสียใจมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วซึ่งมันก็ทำให้เธอตัดสินใจทำอะไรบางอย่างในวันทดสอบจองอีเป็นครั้งสุดท้ายซอยองก็ได้ลบความจำเกือบทั้งหมดของจองอีแล้วบอกแผนการหลบหนีให้กับเธอพอการทดสอบครั้งสุดท้ายเริ่มขึ้น จองอีก็ทำภารกิจล้มเหลวเหมือนกับทุกครั้งและไม่มีอะไรคืบหน้าเหมือนเดิม เธอก็เลยบอกลาทิ้งทุกคนเพราะตอนนี้โปรเจกต์ถูกยุบโดยสมบูรณ์แล้ว แต่ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังเอาร่างของจองอีไปเก็บ เธอก็ได้ทำร้ายเจ้าหน้าที่แล้วหนีไปในขณะที่ซางฮุนก็รู้สึกตังหงิดใจแล้วกลับไปรีบเคลียร์การทดสอบครั้งล่าสุดก่อนที่จะพบว่าจองอีไม่ได้ถูกยิงซึ่งนั่นก็หมายความว่าเธอไม่ได้ทำภารกิจล้มเหลวซางฮุนจึงสั่งเปิดระบบเตือนภัยแล้วส่งหน่วยรบหุ่นยนต์ตามล่าจองอีซึ่งในระหว่างหนีการตามล่าจองอีก็เจอกับร่างโคลนของตัวเองนับร้อยก่อนจะต้องรับมือกับนักรบหุ่นยนต์ที่มีความสามารถของเธอเป็นตัวนำร่อง และถึงแม้ว่าจองอีจะมีความสามารถมากขนาดไหนแต่ร่างของเธอก็ได้รับบาดเจ็บหนัก เธอก็เลยพลาดท่าให้กับนักรบหุ่นยนต์ ทว่าในวินาทีที่เธอกำลังจะถูกปลิดชีพซอยอนก็เข้ามาปิดระบบของนักรบหุ่นยนต์และช่วยจองอีเอาไว้ หลังจากนั้นไม่นานกองกำลังทหารหุ่นยนต์ก็เริ่มเข้ามาเคลียร์พื้นที่ ซึ่งมันก็พบว่าร่างของจองอีนั้นนอนหมดสภาพบนพื้นโดยไร้สมอง พอตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดพวกเขาก็ได้รู้ว่าซอยอนได้สับเปลี่ยนสมองของจองอีไปใส่ในร่างของนักรบหุ่นยนต์ ทางด้านของซอยอนเธอก็ให้จองอีขึ้นรางรถเพื่อที่จะหนีไปให้ไกลจากที่นี่ แต่ก็ดูเหมือนว่าแผนการของเธอจะล้มเหลวเมื่อซางฮุนที่รู้ทันมาตลอดเขาได้มาดักรออยู่แล้วและระหว่างที่ซางฮุนกำลังจะกำจัดจองอี มันก็ทำให้เขาได้พบความจริงอันน่าตกใจว่าแท้จริงแล้วตัวเองไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นหุ่นยนต์ นั่นก็ทำให้ซางฮุนรู้สึกเจ็บปวดและเครียดแค้นเป็นอย่างมาก ที่ถูกหลอกใช้มาโดยตลอด เขาก็เลยทุ่มสุดตัวเพื่อกำจัดจองอีเพื่อเป็นการระบายอารมณ์ซึ่งในขณะนั้นกองกำลังทหารหุ่นยนต์ก็ได้ไล่ตามพวกเขา ทำให้ซอยอนถูกยิงระหว่างการไล่ล่า หลังจากการต่อสู้อย่างดุเดือดจองอีก็สามารถชนะซางฮุนกับทหารหุ่นยนต์มาได้ หลังจากนั้นซอยอนก็บอกให้จองอีหนีไป เพราะจากนั้นอีกไม่นานพวกมันก็จะตามมาอีกแน่ ตอนนี้จองอีเป็นอิสระแล้วเธอก็เลยขอให้จองอีออกไปใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง ถึงแม้จองอีจะจำลูกตัวเองไม่ได้ แต่ว่าในใจลึกๆแล้วจองอีก็รู้สึกผูกพันกับซอยอนเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเธอก็เลยกอดลาซอยอน แล้วถูแก้มตัวเองกับแก้มของเธอเหมือนกับที่เธอเคยทำกับลูกในวัยเด็ก สิ่งนั้นก็เป็นการบอกลาที่ซอยอนไม่ได้เตรียมใจยอมรับ เพราะวันสุดท้ายที่แม่จากไปแม่ก็ทำแบบนี้กับเธอ ถึงแม้มันจะเป็นการบอกลา แต่มันก็เป็นการบอกลาที่มีความสุข เพราะซอยอนรู้ตัวว่าอีกไม่นานเธอจะตาย และเรื่องราวก็ได้จบลง เมื่อจองอียืนอยู่บนก้อนหินขนาดใหญ่ แล้วมองออกไปรอบๆ ซึ่งมันเป็นเหมือนอิสระที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ